พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโห สิทธิชโยสิทธิราโภสิทธิสุโขภวันตุเม กัมมุนาวาตติโรโกตี สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเจริญพรญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้ เราได้ทำดีหรือยัง การทำดีดีกว่าขอพรดีกว่าอ้อนวอน ในพุทธศาสนาพุทธนั้นเชื่อกฎแห่งกรรม เชื่อกรรมวทีว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำสุข ทำถูกต้องก็เป็นสุข ทำผิดศีลผิดธรรมทำชั่วก็เป็นทุกข์ เราเปรียบเทียบเอาโยม ความดีนั้น ก็ทำไม่ยาก ถ้าเราจะทำ ตั้งแต่พูดดีคิดดี แล้วลงมือกระทำดี ไม่ใช่เอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่น อย่างรายการธรรมะที่อาตมาจัดก็ เพื่อสะท้อน ความจริงที่เกิดขึ้น ธรรมะปฏิบัติที่อาตมาได้ปฏิบัติได้ศึกษาเราเรียนจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จากการปฏิบัติใช้ประสบการณ์ด้วย รายการที่อาตมาไปสถานที่ต่างๆชอบมีคนมาถามว่า พระอาจารย์ขอของดีหน่อย พระอาจารย์มีของดีไหม อาตมาก็บอกญาติโยม ของที่ดีที่สุดในตอนนี้ อาตมาเนี่ยเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนา ก็คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เวลาใครไปขอของดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เช่นหลวงปู่พุทธานิยมท่านก็ให้สอนศาสนีว่าเอาพุทโธไป พุทโธนั่นแหละดีที่สุด พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่าน ท่านก็จะใช้ พุทโธ คือถึงพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ต้องการความสุขความเจริญก็ท่องพุทโธก็รักให้ทานรักษาศีลธรรมสมาธิ นี่คือของดีอยู่ ของดีนี่ประพฤติปฏิบัติไปแล้วมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ทำให้เรารู้แจ้งเห็นจริง พุทธศาสนาสอนให้หาความจริงของชีวิตไม่ใช่ไปหาความจริงของคนอื่น ไปกล่าวร้ายป้ายสีจองเวรเวรล่วงลับด้วยการไม่จองเวร พอพูดถึงเวรถึงกรรมนี่เราทุกหลายท่านก็ไม่อยากฟังบอกโอ้พูดทำไมมันห่อเหี่ยวหดหู่ แต่ท่านเห็นหรือไม่ เหตุการณ์อันน่าสลดที่เกิดขึ้นในพื้นแผ่นดินพุทธของเราแผ่นดินสยามแผ่นดินประเทศไทย ตั้งแต่จ่าคนหนึ่งที่คลั่งที่โคราช ฆ่าคนบริสุทธิ์ตายหลายสิบ แต่สะเทือนใจที่สุดก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาอาทิตย์ที่แล้ว เป็นมนุษย์ แต่ใจไม่ได้เป็นมนุษย์ มันยศฐานะเป็นมนุษย์แค่รูปร่างแต่จิตใจ อยู่ในความโลภความโกรธ ความเสียสติความวิกลจริต ถ้าภาษาทางโลกเขาเรียกบ้า มีความรู้สูง เคยเป็นตำรวจ แต่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ปกป้อง ปราบปรามอบายมุข รักษาความถูกต้องชอบธรรม แสดงว่าสถาบันการศึกษาก็ดี สถาบันครอบครัวก็ดี สถาบันที่เขาเคยไปศึกษาเอาความรู้ ปรัชญาคุณธรรม ไม่ได้ซึมซับเข้าไปในสุนทรมนสันดานของคนคนนี้เลย ถ้าเราพูดอย่างนั้นก็ถูก แต่ถ้าเราพูดถึงเหตุจริงๆมันเป็นอยู่เป็นผลจากกรรม ที่อาตมากล่าวในเบื้องต้นกรรมุนาวตีโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ที่อาตมาเคยพูดถึงเจ้าปอน ที่โดนผู้ใหญ่จอยยิงตายที่ เรื่องนี้ก็พูดต่อคนเยอะในศาลาแห่งนี้พูดต่อคนมากๆเราบอกไว้ก่อนว่าเจ้าปอนเอ้ย ท่านฝันว่า มีพระมหากษัตริย์ คือสมเด็จปู่ตามาเฝ้านิมิตบอกมึงเคยเป็นทหารท่านอาสาสมัคร ชะตาจะขาดปีหน้ามันจะโดนเขาฆ่าตาย ซึ่งเขาก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำ แต่ เขาก็บอกว่าเขาไม่มีศัตรูใครจะมาฆ่าผม เอาเถอะนะเชื่อไม่เชื่อก็ตามนะทุกโยมญาติโยมทุกคนจำอาจารย์ไว้ ถ้าจะปลอมออกจากวัดอาตมาไปอาตมาจะให้มันเฝ้าวัดอยู่สัก6 เดือนทำงานเนี่ยกับครอบครัว มันจะพ้นเพราะที่นี่สถานที่อาตมามาสร้างที่วัดป่าซิมชื่นตามนิมิตนะฝันจริงๆ ฝันเลยนะโยมไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นๆจากภาคใต้เหมือนกันอาจารย์ไปธุดงค์ไปปฏิบัติธรรมตั้งสำนักอยู่ที่วัดแสงทองมา20 กว่าปี ฝันมาว่าให้มาเอาที่ตรงนี้ฝันเห็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเลยฝันจริงๆนิมิตเลย ตังก็ไม่มีสักบาทบอกสถานที่พิกัดชัดเจน จนมาเห็นที่โอ้โหมันเหมือนในนิมิตเลยนะมันฝันก็จุดธูป31 ดอกเพราะเราไม่ค่อยเชื่อ สุดท้ายถึงเวลาก็มีเหตุมีปัจจัยสามารถได้ซื้อที่ตรงนี้ญาติโยมก็ทำมอบถวายให้ทำเป็นถวายทำเป็นนั่นไป ก็ให้ค่านั้นเข้าไป เสร็จแล้วก็ร่วม เพิ่มที่เพิ่ม แล้วหลังนั้นก็สร้างก่อนจะสร้างก็ฝันอีกนิมิตอีกสมเด็จพระเจ้าตรัสว่าเดี๋ยวไม่ต้องกลัวหรอกเพราะอาจารย์อธิษฐาน ถ้าจะให้ข้าพเจ้าอยู่พรรษาเนี่ยจะต้องมีคนมาสร้างศาลา ก็ฝันนิมิตท่านบอกว่าจะมีแม่ทัพ เป็นคนอยุธยาตอนนี้เป็นนายพล เป็นนายตำรวจ สุดท้ายศาลาหลังที่อาตมานั่งท่านพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตพร้อมทั้งภรรยา ก็ได้พา ญาติของภรรยามาร่วมสร้างจนสำเร็จ นี่ยกตัวอย่างให้ฟัง เหตุการณ์ต่างๆอาจารย์จะนิมิตเห็นก่อน ล่วงหน้า ท่านบอกมาเอาที่ของเราที่ญาติพี่น้องเราอยู่ทางนี้เยอะทางนู้นก็มีทางใต้แต่ว่าทางนี้เยอะกว่า ญาติพี่น้องที่ยังไม่ได้สู่สุคติก็เชิญวิญญาณให้มาอยู่ที่นี่ทำศาลปู่ซะผมไม่มีตังค์เลยปู่อธิษฐานไว้เดี๋ยวก็มีญาติพี่น้องมาทำหรอกพอทำเสร็จ ก็ทำพิธีอัญเชิญนู้นจากทางลาดยางนั่นโยมทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญตามนิมิตที่ท่านบอก ให้เชิญวิญญาณทุกวิญญาณของไอ้เทพเทวดาจงนำทหารกล้าวิญญาณที่เคยกินเลือดสาบานไม่อยู่ทุกมุมไหนทางภาคอีสานทั้งหมด ให้มารวมอยู่ที่นี่ ทำพิธีใหญ่โตนะโยมไม่ใช่เล็กๆนะมีคนเดินเป็นร้อยๆนะ มีช้างม้าทั้งที่ท่านบอกไปอาจารย์ก็ทำตามที่ท่านบอก แล้วก็มาเชิญดวงวิญญาณมาที่นั่นเคยมีคนมาที่นี่แล้วมี วิญญาณที่นี่ตามไป เขามีข้องเกี่ยวกับโยมท่านนั้นโยม ลูกสาวของโยมเฉลียว นามสกุลสิงโตทอง ก็ พอวิญญาณที่นี่เข้าไปเขาสิงกับ ลูกสาวท่านก็บอกว่าบอกพระอาจารย์ด้วยว่าทำไมเขาเนี่ยอยู่วิญญาณอยู่นี่ไม่สามารถรับบุญจากที่นี่ได้เลยก็รับได้ไงวิญญาณที่ตามไปนะครับเป็นข้องเกี่ยวกับลูกสาวโยมเฉลียว เป็นเปรต ไม่ได้กินเลยแต่วิญญาณที่เชิญมาใหม่เป็นหมื่นเป็นแสนที่วัดเวลาทำพิธีเชิญทำไมถึงเรานั้นถึงได้กินเพราะอาจารย์จะทำบุญ ทุกปีแล้วก็ว่าทุกวันพระทำพระเวรไว้ที่ศาลเพื่อดวงวิญญาณที่ยังไม่สู่สุคตินี่เป็นความเชื่อนะ ให้มารอที่นี่ ทุกพื้นที่ที่อาตมาไปสร้างที่เพชรบูรณ์ ดวงวิญญาณแต่ละดวงวิญญาณเนี่ยคือเทวดาไปได้ทุกที่เหมือนเราเนี่ยมีฤทธิ์มีอำนาจมีเหมือนคนมีเงินนะมีรถมีอะไรแต่พวกเปรตกับพวกปฏิกะไปไม่ได้ต้องหาที่เกาะหาที่นั้นนะไม่ข้องเกี่ยวไม่ได้ แต่เมื่อด้วยเรามันข้องเกี่ยวเนี่ยไปกินเลือดสาบานมีสายใยข้องเกี่ยว อาจารย์ก็ฝันอย่างนี้ อาจารย์ก็ดำเนินวิถีของธรรมะแบบนี้มา ในเจ้าหมอที่นี่มันไอ้ข้างเนี่ยมันก็คงเคยเวรกรรมที่เคยทำกันมา เราไม่สงสัยเลยว่าทุกปกติทุกวันเนี่ยศูนย์เด็กเล็ก ที่หนองบัวลำพู ที่เจ้าตำรวจเนี่ยอดีตตำรวจแล้วกันไปเสียตำรวจดีเขาก็เยอะมันอดีตแล้วเขาไล่ออกไปแล้วเพราะมันยาเสพติด เสพยาด้วย มีนักเรียนทั้ง 70-80 แต่วันนั้นมีนักเรียน30เราไม่สงสัยเลยคนที่ตายส่วนมากเป็นเด็กผู้ชาย20กว่าคนเด็กผู้หญิงแค่3คน อันนั้นแสดงว่าอันนี้สันนิษฐานนะโยมหรือสันนิษฐานหรือ เด็กผู้ชายเหล่านี้เคยฆ่ากันมากับเจ้าหมอนี่ อาตมาถึงยังไม่อยาก มันก็มีเหตุทำให้เด็กอีกจำนวน50 60ไม่ได้มา แล้วบางคนไม่รู้เรื่องเลยเดินผ่านมาช่วงเวลาเจ้าหมอนี่ ที่ขาดสติแล้วนะ โดนโรคโกรธหลงครอบงำมาทักทายหรือมา บันดังเวลาหรือมาจวบบอกกับเวลาที่เจ้าหมอนี่เดินพอดีแล้วก็ต้องอาจจะให้เจ้าหมอนี่โยนยิงตาย มันไม่บังเอิญนะฮะที่อาจารย์เคยบอกว่ารถเนี่ยขับกันมาเชียงใหม่อีกคันหนึ่งมาสงขลามาเจอที่กรุงเทพ ชนกันตายนะตายทั้งคู่ ก็แสดงเขากำหนดไว้ว่ามันต้องเข้าห้องน้ำกี่เวลาอะไรเขาก็ประเมินหมดรถต้องประมาณความถี่ความอะไร แล้วพุทธศาสนาบอกกรรมนาวติโรสลบเป็นตามมันเป็นตามวิบากกรรมนะโยมไม่ใช่บังเอิญ อาจารย์ถึงไม่อยากให้ไปอาฆาตพยาบาทคุณแม่เขาก็จะเจ็บช้ำพอแรงอ่ะเจ็บช้ำเสียใจพอ เรารู้ความเจ็บปวด ของลูกหลานเรา อาตมาไปบิณฑบาตที่ตอนสาธิจะอยู่ภาคใต้ ในตลาดของแง่ แล้วมีญาติโยมบอกอาจารย์ครับ วันนี้ทำบุญขอพระอาจารย์แผ่เมตตาให้กับเด็กๆที่โดนยิงตายได้ไหม คือหัวอกเขาหัวอกเราเด็กเนี่ยมันเราอาจารย์ก็มีหลานมีลูกมีหลานนะฮะมีหลาน เรารู้เลยว่าเด็กกำลังน่ารักน่าเอ็นดูซึ่งเขาบริสุทธิ์มากในความรู้สึกของเราเนี่ยเขา เหมือนผ้าขาวเลยซึ่งเขาไม่ได้ทำชั่วทำอะไรใช่แต่ชาติที่แล้วล่ะ ที่เราบอกว่าเมื่อวานมี พรุ่งนี้มี ชาติก็คือเมื่อวานมีมันก็ต้องมีเนี่ย เอามาดูได้ไหมล่ะแต่มันมีพุทธเจ้ายืนยันว่าจริงคนเราเวียนว่ายตายเกิดคนเราเลือกชาติได้ก็มีคุณสมบัติได้ก็มีแต่อาตมาเนี่ยไปทำพระที่เราโอ้โหลำบากมาก สมัยก่อนไปทำเนี่ยเราไปสร้างที่ลาวเลยเราไปแกะสลักหินสมัยตอนเมื่อเกือบ20 ปีแล้วท่านประชัยไปสร้าง แก้วิบากที่แถวจำปาสักมี7 องค์ เป็นหินสลัก แต่ช่วงหลังเนี่ยเราเอาแบบไปจากไทยท่านอยู่ เราแบบไปจากไทย แล้วเอาพระจากเมืองไทยไปเอาช่างจากไทยไปปั้น โอ้โหเจออุปสรรคเลยโยมเพราะว่าทางวัฒนธรรมเขาตามหมู่บ้านเมืองเขาโอ้โหมันเข้มงวดมากเขาไม่ให้ทำจะต้องขอเรื่องพอขอเรื่องเสร็จอาจารย์ก็ไปเจอไอ้บุญนำแล้วกัน เป็น ไกด์ทัวร์อยู่ที่ทางเข้าอยู่ด่านช่องเม็กเนี่ยคนนี้ต้องไปเจอเขาแหละก็ เขาก็บอกไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจัดการให้ ไม่มีปัญหาสำหรับเขานะไม่มีอะไรดำเนินการให้ดำเนินการแต่พอมีปัญหามันหายเลยเงียบเลย ไม่ใช่เรากลับเดี๋ยวจะยึดแบบเราด้วยแบบเราไปนะมันก็ไม่บอกนะแบบอาจารย์เช่าไป 50,000 บาท เลย45 วันโดนปรับวันละ1,000 บาท แล้วมันเลยไป2 เดือนกว่าโยมคิดดู2 กับ 3 เดือน รวมปรับไปร่วมเกือบแสน แต่เจ้าอาวาสเขาดีท่านก็ลดให้ และการสร้างอุปสรรคมากมากมากกว่าที่เราคาดคิด สุดท้ายด้วยมีแรงบุญบางทีก็เจอคนลาวบางคนนะบางคน เอาตังค์ไปแล้วเราก็ไม่ทำทั้งพระด้วย ก็โดนไปหลายหมื่น 7-8 หมื่น ด้วยบุญที่เราสร้างบารมีที่เราคิดกรรมดีที่เราก่อ อาจารย์ก็บอกว่าไปครั้งนี้เพื่อไปอุทิศบุญให้กับทหารพี่น้องเราที่ไปตายในนั้นกับญาติที่เราเคยไปฆ่าเขามา ทำให้อาตมาได้เจอช่างจอยเจ้าจอยเนี่ย เป็นช่างที่ฝีมือมากนะไปเจอนี่ด้วยความสงสารเราคือเขาผอมๆนี่อาตมาเนี่ยเป็นคน ส่วนตัวเป็นคนขี้สงสารคนอยู่แล้ว มันผอมแล้วก็มันดูผอมๆดูเล็กๆตัวเล็กๆเราก็เห็นมันจะเราเลยหามานี่สิเราก็นึกว่ามันประมาณสัก20ต้นๆมันเป็นอย่างนั้นมันคือเหลืองแท้อาจารย์ถามเหลืองไม่ถือว่าตัวมันเหลืองเลยเป็นโรคอย่าง โรคดีซ่ามีอาจารย์มียาอยู่มีน้ำผึ้งอาจารย์ก็พูดภาษาลาวเขา เราเห็นเขาเราปรารถนาจะช่วยเขาด้วยจิตที่เราคิดจะช่วยเนี่ย มันเป็นพระอานิสงส์นะโยมจริงๆไม่ได้เห็นแล้วสงสารอาจารย์เห็นแล้วสงสาร ถ้าคนวิกลจริตหรือคนที่ไม่ค่อยเต็มอ่ะนะเดินเก็บขยะอาจารย์ก็เรียกมาเอาตังค์เลยไม่เอาตังค์อาจารย์ให้ลูกหลานอาจารย์เอาไปให้ถ้าอาจารย์มีปัจจัยอยู่อาจารย์ไปให้เขาเลยไปซื้อข้าวกิน เราเวลาทำเนี่ยเราทำด้วยชำระจิตเราไม่ได้หวัง และเรามีความสุข เราก็ให้แบบนี้แต่นี่เราด้วยความปรารถนาของเขาเนี่ยเรียกเขามาแล้วก็ ถามเขาเขาก็บอกให้ฟังว่าโอ้ผมเป็นกรรมพันธุ์ครับ พ่อผมเนี่ย เป็นเกี่ยวกับ ตับครับมันเป็นกรรมพันธุ์เหลืองสีสังบ้าน แกเขาก็พูดอย่างนั้น เราก็เลยบอกว่าจอยเอ้ยเขาชื่อเขาก็เลยแนะนำตามเขาบอกชื่อจอย วัดนี้ที่อาจารย์จะไปสร้างพระ จะมีแสงนะวัดนี้ อาจารย์เขาก็มีศาลาเล็กๆหลังหนึ่งเขามีพระพุทธรูปเล็กๆนะฮะตั้งไว้แต่ว่าเขาไปปล่อยแพะขี้เต็มเลย อาจารย์เราเอาจอยให้ตัวสัก100 นึงเด้อตัวไป เขาสาดในต้นจะให้แพะเขากันไหม้ไว้มันพระพุทธรูปอยู่แล้วปล่อยให้แพะไปขี่สั้นได้อย่างไรอาจารย์ก็ว่าบอกเขาครับครับ แต่ใจจริงอาจารย์ผมเนี่ยอยากที่ก่อขึ้น เขาก็เริ่มเสนอตัวเลยผมจะก่อฐานขึ้นว่าให้แพะมันขี่ไส้ได้ ผมไม่คิดค่าแห้งดอกอาจารย์ให้ฐานเนี่ย ผม แล้วแต่อาจารย์ที่ให้เอาแล้วแต่จะไงเดี๋ยวเองจะเข้าตัวเอาอย่างนั้นแล้วกันเองทำฐานเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะอาจจะสร้างพระตัวนี้อาจารย์ก็ไปนั่งดูโอ้ ในนิมิตบอกเอาสร้างได้สร้างได้ก็เลยเอามันขอ 1,000 บาท ไม่คิดค่าแรงถ้าจริงๆไม่ได้หรอกประมาณถ้าเราคิดค่าแรงน่าจะตกหลายพันบาท แต่มันเอาเขาหินทรายแล้วก็ปูนหลังนั้นเขาก็ เอาค่าแรงเขาไม่คิด เขาเอามาช่วยทำ แล้วอาจารย์มารู้ทีหลังว่าเจ้าหมอเนี่ยเป็นช่างศิลป์โบสถ์ทั้งโบสถ์ที่เห็นเสร็จในวัดเนี่ย เขาเป็นคนสร้างเกือบ 90% นอกจากภาพวาดเขาไม่ได้เขียนแต่นอกจากมือปั้นพญานาคปั้นอะไรเขาเป็นคนทำเอง โอ้โหเจ้าเราบอกว่าโอ้โหที่ฝีมือเขาปาณีตมาก หลังจากนั้นก็เลยทำให้ได้เล่าเรื่องให้เขาฟังเขาก็พอรับทราบเสร็จเขาก็สงสาร อาตมาก็เลยได้โอกาสเอาพระไทยกลับ เอาช่างไทยกลับ แต่แบบก็ยังอยู่ยังเอาออกแบบไม่ได้ แต่ช่างอาจารย์ก็เลยได้เจ้าจ่อย เขาอาสา องค์หนึ่งก็ จ้างเขาอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาท ค่าของอะไรก็เกือบ 30,000 บวกค่าปั้นนะค่าวัสดุอะไรก็ของเราต่างหาก วันนี้จากที่เราจะสร้าง 3-4 องค์อาจารย์สร้างไป17 องค์ จากที่สร้าง17 องค์ 3 เมืองเมืองสุวรรณเขต เมืองจำปาสัก แล้วก็เมืองสาละวัน แต่ละเมืองนี่ไกลกันนะกันหลายร้อยกิโล และทางลาวเนี่ยเดินทางลำบากทางเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจารย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมลาวไม่พัฒนาเรื่องเส้นทางเส้นทางนี้เป็นเรื่องทางเก่าแก่ อาจารย์บอกว่าอย่างไรเนี่ยประเทศไหนในโลกนี้เอาอาจารย์พูดว่า ความพัฒนาหรือความเจริญสู้ไทยไม่ได้ ในการอยู่แบบสังคมของเราเนี่ยดีกว่าเขามาก เขาเป็นลัทธิยังมีคอมมิวนิสต์ ยังมีรัฐเดียวซึ่งของเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตยสิทธิเสรีมาก อาตมาจึงอยากให้ท่านทั้งหลาย เชื่อกฎแห่งกรรม พอเราทำดีเนี่ยมันก็ดีกว่าเขา ดีกว่าอ้อม การที่เราได้ทำดีมันก็มีบุญมีกุศลทำให้เราได้เจอคนดี ทำให้เราได้เจอ คนที่เห็นอกเห็นใจเรา แล้วก็เพื่อเกื้อกูลจนที่สร้างเสร็จ ถวายไปแล้ว8ยังเหลืออีก9องค์จะไปถวายวันที่30และที่สำคัญอย่างอาตมาอยากให้ภาครัฐ เรามีกระทรวงวัฒนธรรมเรามีกระทรวงสาธารณสุขเรามีกระทรวง สวัสดิการที่ว่า สิทธิมนุษยชนอะไรเนี่ยเรามีกระทรวงที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์เกี่ยวกับสังคมมาก สร้างเถอะฮะ ญาติโยม สถานที่บำบัดจริงๆมีอันดับ1อันดับ2อันดับ3แล้วให้อยู่ถ้ายังไม่พ้นยังไม่หายอย่าให้กลับ ตอนนี้ทุกหมู่บ้าน นะโยมมันมีคนบ้าคนเพี้ยน คนที่วิกลจริตคนที่พร้อมที่จะระเบิดและฆ่าคนทำร้ายคนมีทุกหมู่บ้านเลย ทิฏฐิยสติแบบจงแจ้งเลยแล้วก็จะชัดเจนเลย ใครบอกไม่ฟังตีพ่อตีแม่หลายครั้ง วัดอุณาโลมนี่แถว วนาว่า จังหวัดนครพนมเนี่ยท่านบอกว่ามันมีคนตีแม่มันตำรวจก็จับไป บางทีท่านบิณฑบาตมันก็เอาทุบก้อนทุบแก้วเนี่ยโรยท่านก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับไปได้วันเดียว กฎหมายตรงนี้ทำไมแก้ไขเถอะ อาตมาคิดว่าท่านก็หวังดีแต่ด้วยความที่หวังดีของท่านมองมุมเดียวกลายเป็นผู้บริโภค10 เม็ดเนี่ยกลายเป็น ผู้ป่วยอีก ก็เลยเข้าทางเลยกินกัน10 เม็ดกันสนุกสนานเลย แก้กฎหมายด้วยความเมตตาธรรม ถ้าไม่แก้ไปตรงนี้บ้านเมืองเราเนี่ยยอมรับเลยว่ายาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วมันถูกด้วย มันก็ถลำถลายไปอย่างอื่น ทุกท่านมีปัญญาหมดมีความคิดหมด ทุกท่านมี แต่ว่าพวกท่านยอมที่จะทำเพื่อ ชาติเพื่อแผ่นดินหรือไม่ ช่วยกันเถอะลูกหลานเหลนโหลนของเราตอนนี้แต่ละที่นี่อยู่ในสถานที่ที่ ถ้าพูดตามตรงว่าอันตราย ใครพกทองสลึงเดียวไปไหนเปรียวๆนี่ไม่กี่วันเนี่ยได้ข่าวมาที่ชลบุรี ราชบุรี เงิน600 บาท ยายเมื่อวานเนี่ย ยายนี่ดูเขาเอามีดเชือดคอ600 บาทนะโยม ใส่ทองใส่อะไรเนี่ยอันตรายเหลือเกินผู้หญิงนี่ยิ่งอันตรายคนเฒ่าคนแก่เนี่ย ทุกวันนี้ พระสงฆ์เจ้ามันก็ต้องระมัดระวัง เพราะอะไรโยมเพราะยาบ้ามันถูกเต็มบ้านเต็มเมือง สถานที่บำบัดนี่มีเถอะเอาจับไปถ้ายังไม่หายดีอย่าปล่อยกลับคืนมา ถ้าพ่อแม่มันยังไม่รู้พ่อแม่แล้ว สามารถฆ่าคนสามารถทำร้ายคนสามารถเบียดเบียนคนสามารถทำอะไรก็ได้แล้ว อาตมาเชื่อว่าทุกท่าน เราต้องเสียสละ การมีอำนาจการมีบารมีการเป็นรัฐมนตรีการมีตำแหน่งต่างๆเขาให้มาทำบำบัดทุกข์บำรุงสุขทำประโยชน์ ไม่ใช่เพื่อเรามา กอบโกย หวังลาภยศสักการะ ผลพระมันมีถึงหมดแผ่นดินนี้มันไม่ใช่ของใคร อาตมาธรรมะเพื่อความสามัคคี ความจริง อยากจะให้คติ ไม่ตำหนิใคร แต่เราพูดตามภาษาในพุทธศาสนาเราตำหนิ ตัวเราเอง ในพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้เราจับผิดตนเองแก้ไขตนเองตำหนิตัวเองแล้วแก้ไขตนเอง ผู้ที่ทำหน้าที่บกพร่องหรือเปล่า ช่วยกัน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่สถานเด็กเล็ก มันเป็นเครื่องพิสูจน์ยืนยัน ให้เราท่านทั้งหลาย ได้เห็นแล้วว่าภัยของยาเสพติดที่มัน บริโภคเข้าไปแล้วมันมีผลข้างเคียงมันไปซึมซับ จนทำให้ผู้บริโภค ผู้ติดยา ขาดการยั้งคิดเมื่อเซลล์เมื่อสมองมันโดนทำลาย เหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราช่วยกันทุกฝ่ายร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ให้เหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้น เป็นจุดที่เราจะเริ่มปราบปรามยาเสพติด เอาจริงเอาจังแล้วก็สถานที่จำกัด สถานที่บำบัดสำหรับผู้ป่วยจริงๆอย่าเพิ่งให้ออกมาเมื่อเขายังไม่มีความสมบูรณ์มีฝ่ายจิตวิทยามีฝ่ายทางการแพทย์ไปตรวจสอบ เอาออกมาก็เป็นภาระสังคมหน่วยงานของรัฐเยอะแยะ ทรัพยากรมนุษย์ที่ดูแลมนุษย์ดูแลเกี่ยวกับสังคมดูแลอะไรมากมาย กระทรวงสาธารณสุขก็เยอะทำไมไม่สร้างหน่วยงานอันนี้ขึ้นมาจะมีเจ้าหน้าที่ ไปแบ่งเบาช่วยตำรวจคอยจับผู้ติดยาเสพติดตอนนี้ไปทุบไปตีพ่อแม่ไปทำร้ายพร้อมที่ใช้อาวุธความรุนแรงเข่นฆ่าใช่ไหมเด็กคนก่อนที่ภาคใต้ ขับมอเตอร์ไซค์ไปเฉี่ยวรถหน่อยเดียวลงมาปืนยิงเด็กตายเด็กบริสุทธิ์ซึ่งกำลังต้องมีอนาคต เพราะคลั่งยา เต็มบ้านเต็มเมืองขายกันเกลื่อนเลยแบบโอ้โหอาจารย์ไม่รู้จะพูดอย่างไร ฉะนั้นอย่าใคร่ขอเจ้าหน้าที่รัฐและฝ่ายการแก้กฎหมาย การทำกฎหมายเนี่ยคนที่ออกกฎหมายอาจารย์ก็มองไปสองแง่สองมุมว่าคุณวางยาเพื่อให้เกิดปัญหาแบบนี้หรือเปล่าเพราะมันมีข่าวมาตอนก่อนว่ามีกระบวนการที่จะทำชาติบ้านเมืองตั้งแต่อันดับแรกทำลายสถาบัน พระมหากษัตริย์ไอ้คนที่ทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ไอ้พวกนี้ ไม่ได้หวังดีต่อประเทศชาติ ส่วนที่สองก็คือพวกที่ ทำลายพระพุทธศาสนา พวกที่สามก็คือทำให้เกิดความสามัคคีและประชาชนอ่อนแอติดยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมือง วันนี้ก่อนจบรายการมาต้องขออนุโมทนาท่านประชัยเรียบไพรัตน์ที่เอื้อเฟื้อถึงปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้าง แล้วก็ไบโอนอกที่บริจาคป้องกันโควิดรักษาสุขภาพนี่ก็จบรายการอาตมาก็จะแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ ปวงเสตุมุมีปามาญมีส่วนบุญมโนยผลนั้นข้ากระทำนาการมันดนและได้กระทำในบุพการเราได้เป็นที่ปิยสงคุณคือบิดามาตุเป็นประธานทั้งนี้ก็ได้ประสบพบว่านังผู้ที่ข้าไม่เคยพบเห็นทั้งเราเป็นการมีชัยชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวร ตัวสัตว์ในบโลกเป็นเกณฑ์คือในภูมิสามสถาน โดยกำเนิดสีและมีขนากันหนึ่งกันสีมีประมาณท่องเที่ยวในภพพิเศษโอรานพบน้อยกันดานก็ดูจากกัน เราได้รู้กุศลข้าให้เรานั้นในหมู่ธนาปนัน ส่วนบุญกายปีใหม่รูพันของเทวันบุญประการให้สัตว์ทั้งหลายประชาส่วนบุญคิดคุณและโมทนามีคานพระโมทนาประสานทวารบุญข้าประสานประสิทธิ์ประสงค์ขอจงสรรพสัตว์นิราจากเวรที่เป็นสุขีมิมีทนงถึงบทเกษมพิศาจโดยตรงวานิวานงสงมสงัดความปรารถนาประชาทุกหมู่จงดีงามดูวิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญชาติสมบูรณ์พูนพัฒน์จรัญเจริญ เจริญพร